สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยอะไรคะคุณเนตร
หน่วยโลกไร้พรมแดนค่ะ
ก่อนอื่นที่จะมาเข้าเนื้อหานะคะครูนี้กับครูเนตรมีเพลงเทคโนโลยีมาฝากนะคะ เด็กๆ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จะใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย เทคโนโลยีทันสมัย หากรู้จะใช้ได้ประโยชน์เหลือเฟือ โทรทัศน์วิทยุไม่น่าเบื่อ เราสนุกทุกเมื่อเลือกดู ให้เหมาะสม กล้องถ่ายรูปช่วยให้เรายิ้มได้ เก็บภาพประทับใจไว้ให้ชายชม อีกคอมพิวเตอร์ยอดนิยม พาให้โลกกลมๆก้าวไปไกลเอ่ย
ครูเนตรดูเพลงเสร็จแล้วสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เด็กๆ ดูจบยังคะ ถ้าดูจบอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอที่เด็กๆนั่งดูเพลง แล้วก็ถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ